เลสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจคริส ริชาร์ด ปากหลังดาวรุ่งของไบเยิร์นมิวนิกหลังจากต้องเสียเวสลีย์โฟฟาน่า ที่บาดเจ็บจากนัดอุ่นเครื่องจนต้องพักยาว ก่อนหลังชาวฝรั่งเศสได้รับบาดเจ็บกระดูกน่องแตกจากเกมอุ่นเครื่องกับบีเรอัลเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยสโมสรยืนยันว่าแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ต้องรักษาตัวยาวนานหลายเดือนเลยทีเดียว เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเปรยว่าทีมกำลังพิจารณาหาผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งเซนเตอร์เพราะนอกจากโฟฟาน่าที่เจ็บพักยาวไปแล้วนั้นตอนนี้ทีมยังกังวลเรื่องความฟิตของโจนี่ อีแวนที่อาจพลาดลงสนามในช่วงเปิดฤดูกาลในสัปดาห์หน้า อินดิเพนเดนต์สื่อในอังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์ได้เล็งคริส ริชาร์ดปากหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของไบเยิร์นมิวนิกเป็นทางเลือกทดแทนโฟฟาน่า สำหรับริชาร์ดชาวอเมริกันย้ายจาก เอฟ ซี โดรัสมาร่วมทีมเสือใต้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ลงสนามไปแล้ว แปด นัดจากทุกรายการ ส่วนครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วถูกส่งให้กับฮอฟเฟนไฮม์ยืมใช้งาน ไบเดน โรเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าในช่วงเวลานี้ยิ่งฉีดวัคซีนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น เลสเตอร์เตรียมลงทำศึกคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้ถือเป็นการเริ่มต้นฟุตบอลฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการก่อนที่เกมแรกจะเปิดสนามกันในสัปดาห์หน้าโดยมีรายงานว่าผู้เล่นบางคนเลือกที่จะไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เมื่อถูกถามถึงเกมวันเสาร์เรื่องการฉีดวัคซีน ร็อดเจอร์กล่าวว่า มันเป็นทางเลือกส่วนบุคคลและท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล อย่างไรก็ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือยิ่งเราฉีดวัคซีนมากเท่าไหร่ ผู้คนมันก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นไม่ใช่แค่เพราะฟุตบอลแต่สำหรับชีวิตคนด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ หากคุณมีวัคซีนถ้าไวรัสมาถึงตัวคุณตามคำแนะนำทางการแพทย์คุณจะอยู่ในฐานะที่ดีกว่าในการต่อสู้กับมัน และทุกคนสามารถใช้มาตรการดังกล่าวอย่างปลอดภัยเท่าที่จะทำได้ทั้งในฟุตบอลและการใช้ชีวิตในสังคม พรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ในเดือนตุลาคมหลังได้รับเลือกให้มีการถ่ายทอดสดในสหราชอาณาจักรและขยับโปรแกรมเนื่องจากติดโปรแกรมยูโรปาลีกโดยสามนัดดังกล่าวจะเป็นเกมที่ทัพจิ้งจอกสยามเจาะไปเยือนคริสตัลพาเลซ เบรนท์ฟอร์ดและเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอล สองเกมกับพาเลซและอาร์เซนอลเป็นการขยับโปรแกรมรับการถ่ายทอดสดใน ยู เค ขณะที่เกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเป็นการขยับโปรแกรมเพราะเลสเตอร์ซิตี้ติดโปรแกรมในศึกยุโรป สื่อโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ซิตี้เดือนตุลาคม คริสตัลพาเลซพบเลสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่สามตุลาเวลา ยี่สิบนาฬิกา เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันเสาร์ที่สิบหกตุลาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เบรนท์ฟอร์ดพบเลสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ตุลาเวลา ยี่สิบนาฬิกา เลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอลวันเสาร์ที่สามสิบตุลาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ปืนยื่นสองแข้งแลกมาร์ติเนสแต่อินเตอร์ขอเงินสดเท่านั้น ปีในงานข่าวว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอเป็นสองนักเตะของพวกเขาเพื่อแลกกับการคว้าตัวเลาตาโรมาร์ติเนสแต่อินเตอร์มิลานสนแค่เงินสด มีรายงานว่าอาร์เซนอลนำเสนอผู้เล่นสองคนให้กับอินเตอร์มิลานแลกกับการได้ตัวเลาตาโรมาร์ติเนสจากแชมป์กัลโช่เซเรีย โดยมิเกลอาร์เตต้ากุนซือใหญ่เล็งยกเครื่องทีมครั้งใหญ่หลังฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำได้อย่างน่าผิดหวัง นักเตะชุดใหญ่บางคนกำลังถูกแทนที่ด้วยแข้งหน้าใหม่หลังจบอันดับแปดในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลจะไม่ได้แข่งขันในรายการใหญ่ของยุโรปในฤดูกาลหน้าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี ฤดูกาลที่ย่ำแย่และไม่มีฟุตบอลยุโรปอาจทำอาร์เซนอลขายนักเตะออกยากในซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาก็ใช้เงินไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ล้านเพื่อซื้อเบนไวท์ อัลเบิร์ต แซมบี้โลกองกาและนูโน่ ตาวาเรสมาร่วมทีม เดอะเทเลกราฟรายงานเมื่อต้นสัปดาห์ว่ากองหน้าคือตำแหน่งที่ทีมต้องการ โดยมีเลาตาโร มาร์ติเนสของอินเตอร์มิลานเป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขา ผู้สื่อข่าวคนดังอย่างพีโซรูกเผยไว้ในรายการพอดแคสต์ฟุตบอลทอเรสว่าข้อเสนอแรกของพวกเขาได้รวมข้อตกลงแลกตัวที่มีรายชื่อของเอ็กเตอร์เบยรินและอเล็กซองลากาเซตในการย้ายสลับขั้ว อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงยืนยันว่าอินเตอร์จะยอมรับข้อเสนอเงินสด หกสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นและไม่ต้องการผู้เล่นคนไหนทั้งสิ้น โดยมาร์ติเนสวัย ยี่สิบสาม ทำไป สิบเจ็ด ประตูช่วยให้อินเตอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ไม่ชัดเจนว่าอาร์เซนอลจะพร้อมจ่ายค่าตัวล่วงหน้าหรือไม่เพราะเพิ่งใช้เงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์กับเบนไวท์ปราการหลังของไบรตัน โดยแข้งวัย ยี่สิบสาม รายนี้กลายเป็นการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่คนแรกของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ เมื่อตกลงย้ายทีมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไว้เดินทางไปเอมิเรตสเตเดียมเพื่อร่วมแจมกับโลคองกาและตาวาเรสในฐานะส่วนหนึ่งของการปรับปรุงทีมของอาร์เตต้า โดยโลกองกาย้ายมาจากอันเดอร์เลชในข้อตกลง สิบห้า ล้านปอนด์ในขณะที่แบ็กซ้ายอย่างตาวาเรสย้ายมาจากเบนฟิก้าในราคา แปด ล้านปอนด์ ผู้เล่นทั้งคู่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและสามารถช่วยเหลือสโมสรในระยะยาวได้ แม้จะเซ็นสัญญากับโลกองกาแล้วแต่อาร์เซนอลก็ยังคงเป็นข่าวกับมิดฟิลด์รายอื่นเช่นเจมส์ แมดดิสัน ที่เบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ต้องออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว อาร์เซนอลเสียแข้งยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างดานี่เซบายอสและมาร์ตินโอเดการ์ดไปเมื่อตอนสิ้นสุดฤดูกาล โดยผู้เล่นทั้งสองกลับไปสโมสรแม่อย่างเรอัลมาดริด นั่นหมายความว่ามีที่ว่างในทีมของอาร์เตต้าสำหรับกองกลางอีกคนในขณะที่กองหน้าก็เป็นที่ต้องการอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันอินเตอร์เตรียมจะเสียเพื่อนร่วมกองหน้าของมาร์ติเนสอย่างโรเมลูลูกากูในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งอาจทำให้มูลค่าของมาร์ติเนสสูงขึ้นอีก สกายสปอร์ตอ้างว่าลูกากูขอให้ทีมยอมรับข้อเสนอครั้งต่อไปของเชลซีหลังจากที่ปฏิเสธไปแล้วสองครั้ง ดาวเตะเบลเยียมรายนี้อยากกลับไปค้าแข้งกับสโมสรเก่าของเขา ซึ่งโทมัสทูเคิลกุนซือของทีมก็กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าสักคนในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เห็นว่าทีมของเขายิงพลาดบ่อยครั้งเมื่อฤดูกาลก่อน ลูกากูเซ็นสัญญากับเชลซีครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ก็ลงเล่นเพียง สิบห้า นัด ก่อนจะย้ายไปเอเวอร์ตันในปี สองพันสิบสี่ ตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในรอบที่มีสีสันมาก หลายค่ายเสริมทัพกันสนุก วันนี้จะพาไปดูว่าเหล่าบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกยังได้ใครอีกก่อนเส้นตายปิดตัวสิ้นเดือนสิงหานี้ อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้ามีงานต้องทำมากมายเหลือเกิน เพื่อนำอาร์เซนอลกลับไปอยู่จุดที่สามารถไล่ล่าสี่อันดับแรกอย่างที่ควรจะเป็น อาร์เซนอลออกตัวดุดันเพื่อแก้หน้าจากผลงานล้มเหลว เมื่อทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อเบนไวท์ มาช่วยยกระดับเกมรับที่เป็นปัญหาเรื้อรัง แบ็กซ้ายนูโน่ ตาวาเรส กองกลางอัลเบิร์ตซอมบี้โลคองกา สองคนหนุ่มมาถึงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งตามตำแหน่ง แต่ตอนนี้อาร์เตต้ากำลังมองหาตัวช่วยทำประตูเพื่อปีนสู่ระดับสูง นั่นเพราะโอบาเมยองกองหน้ากัปตันทีมไม่สามารถเค้นผลงานแบบที่เคยตั้งแต่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ปีก่อน ดังนั้นจึงต้องมองหาดาวยิงคนอื่นมากดดันเพื่อให้สร้างผลงานการแข่งขัน เพชฌฆาตทามิอับราฮัมของเชลซีกำลังต้องการย้ายออกจากถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์หรือเลาตาโร มาร์ติเนสกองหน้าของอินเตอร์มิลานล้วนเป็น shortlist แต่ทว่ารายหลังคงแพงแน่นอน เชลซี โทมัส ทูเคิลมาทำงานกับเชลซีครึ่งปี กดแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกทันที นับเป็นการตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก จนดูเหมือนอาจจะย้อนกลับไปทำร้ายตัวเอง ในเมื่อคุณกูบังเหียนกับค่ายลูกหนังสุดเลือดเย็น ที่พร้อมเชือดทุกเมื่อ หากเห็นว่าทิศทางของทีมไม่ใกล้เคียงความสำเร็จ ชื่อของเออร์ลิง ฮาแลนด์เป็นอีกคนที่ถูกโยงเข้ามา แต่เพราะค่างวดที่แพงหูฉี่จึงยากที่จะต่อแย่ อีกทั้งต้นสังกัดดอร์ทมุนด์ประกาศชัดเจนแล้วว่ายังไงก็ไม่ขาย ส่วนอีกจุดที่สิงห์บลูเล็งก็คือสต็อปเปอร์ฝั่งขวา อยากได้ชูลคุนเด้ของเซบีย่ามาร่วมงาน แม้แมนยูไนเต็ดหรือแมนซิตี้ก็จะด้อมๆมองๆเช่นกัน แต่เชลซีคืบหน้ากว่า พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูล เป็นอีกซัมเมอร์ที่เงียบเหงาของลิเวอร์พูลบนตลาดซื้อขาย การรีบซื้ออิบราฮิมาโกนาเต้ป้ากันหลังจากเอเบรซิกด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์เมื่อต้นตลาด จากนั้นก็เงียบเป็นเป่าสาก จะมีโดนโยงกับซาอุยิเกสกองกลางของแอตเลติโกมาดริดแต่ก็ต้องแย่งกับคู่แข่งตัวฉกาจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หมายตาเช่นกันก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแข้งวัย ยี่สิบหก จะลงเอยที่ไหนเมื่อทางตาหมีก็ไฟเขียวที่จะให้เขาย้ายออก